กับอัน
ครับพาเฮียแจ้งมาเด้อบัดนี้พาพอวันฉลองมาเบิ่งกันนะตักหยังเนาะโอ้
พวกกันมึกเมิกกันละ เออ
พ่อใหญ่แจ้งตักหยังเนาะเนาะ
พวกนี้ในแก้วเอาสามสั้นนี่ยัง
อันนี้เคย พ่อเคยมากินประจำบ่
สามสั้นอยู่ฟังใดครับ
ฮะ
พวกสามสั้นมันพวกกันหมู
นี่จ้ะ
หมูสามชั้น
หยังครับผม
แต่ก็ยาเพิ่นมากินอันนี้เด้อ
โอ้ครับครับครับผม
อ๋ออันอันนี้คือร้านประจำของพ่อผมเนาะครับ
แมนแมนขาประจำครับผมเพิ่นจำได้
อ๋อแล้วก็
ครับผม
เอาซ้ำมันละเอาซ้ำกันได้อืมโอ้พ่อใหญ่แจ้งพ่อวันฉลองกินอะไรเนาะเนาะโอ้ยอันพ่อมาสั่งอยู่ประจำบ่พ่อ
แมนแต่ว่าพ่อบ่เคยมาขีบจังซี่ดอกมิแต่สั่ง
พ่อเฮ็ดบ่เป็น
ครับมิแต่ยามาถือเรียกว่าถือเรียกเพิ่นก็มาสุดยอด
เจ้ โอ้ย ครับ
ถือก็กินบ่กินบ่ถือก็กินได้ไหมเพิ่น
บ่
ครับผม
อืมพ่อพ่อเอาอะไรเลย
ร้านประจำเพิ่นนั่น
อันอันกิโลตะบาทพ่อ
บ่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ดอกพ่อมีแต่กิน
อันนี้คือตำบลหนองบัวเด้อครับ เด้ออำเภอหนองศรีครับข้างทางเด้อ
บัว
ข้างทางแล้วก็มาซื้อได้เด้อครับเด้อข้างทางตำบลหนองบัวเด้อครับเด้อ
เด้อผู้ใดว่าจังใดก็มาซื้อร้านนี้เด้อ
เออมากินแซ่บๆนะครับ
ให้ร้อยยิ้มร้อยหยัง
ฝากติดตามในช่อง YouTube wanchalongแซ่บเวอร์เด้อครับ เด้อมีส่วนลดบ่น้อเนาะถ้าแฟนคลับวันฉลองมามาซื้อตะวันให้เด้อครับ เด้อไปแจ้งตักไปหลายเด้อโอ้คือเด่นเด้อพ่อข่อย
อันนี้พอแล้วล่ะเนาะ
เดี๋ยวแต่ตีมาเอาไปโอ
อ่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ย้วไอ้ชั่งกิโลร่วมกันเลยได้อจ้ะ
พ่ออันพ่อกิน
จังใดก็สร้างเด้ออีพ่อมากอันนี้
พ่อมักหยัง
หมูสามชั้นมันนี่กับอันนี้ แต่ว่าครู่เพิ่นเอาให้แล้วล่ะสามสิบกีบแต่ว่ามักนั่น
อืม เออ พ่อมาสั่งเราประจำบ่เนี่ย
ครับมาประจำครับผมถามมึงโดดครับผม
อันเห็นเห็นพ่อผมมาประจำบ่ครับ
มาประจำจ้ะ
ประจำ เห็นรถแดงว่าใส่มาเพิ่น
อ๋อ
ร้อยแปดสิบสองบาทจ้ะ
จำได้ดอกมารถเก๋งเพิ่นจำไม่ใครได้
อันนี้โลเท่าไหร่ครับ
โลละเก้าสิบเก้าบาทจ้ะ
โลละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ฝาก
ยี่สิบบาท
ฝากมาด้วยครับ เด้อตำบลหนองบัวด้วยครับ เด้อร้านนี้นะครับ อันนี้ร้านยังครับ ซื้อร้านครับ
ร้านแซ่บคูณสองจ้ะ
ร้านยังครับพี่
แซ่บคูณสอง
แซ่บคูณสอง
จ้า
ครับ ปักหมุนมาได้เลยครับ ที่ตำบลหนองบัวเด้ออำเภอหนองศรีจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านเกิดของวันฉลองเลย ครับฝากมาเด้อครับ อันนี้ก็พอวันฉลองก็สั่งอย่างเนี้ยเนาะอันพ่อผมเคยมาตักบ่ครับ
บ่จ้ะมีแต่ยามีแต่แฟนเพิ่น
อ๋อไม่ใช่แฟน
อยากว่า ขายอยู่ว่า
แวนเมียหน่อยแล้วบ่
วาย
อันพ่อทาใต้ใส่ก็ถ่ายอยู่หม้อใส่
ลูกสาวอยู่มอเตอร์ไซค์บ่กล้าก็ได้มีแต่มีสาวนักเรียนมาเนี่ยบ่กล้าครับ
อันนี้ก็พ่อผมเนี่ยแต่ว่าพ่อแซ่บบ่พ่อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ร้านนี้คือว่าแซ่บบ่
บริการเพิ่นบริการดีตัวฮะ
บริการดี
แซ่บครับผม
แล้วก็แซ่บบ่พ่อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
น้ำจิ้มเพิ่นก็เฮ็ดเองนี่นี่เด้อ
น้ำจิ้มเฮ็ดเองบ่
น้ำจิ้มแน่นสิเด้สุดยอดแซ่บ
แซ่บเลยบ่ เดี๋ยวผมถามเขาเจ้ามึงได้ว่าน้ำจิ้มเฮ็ดเองบ่
น้ำจิ้ม
อันน้ำจิ้มเฮ็ดเองบ่เนาะครับ
เฮ็ดเองจ้ามือต่อมือเลยจ้ะ
นั่นเฮ็ดเองแซ่บหลายแซ่บนัว
อ๋อแซ่บหลายแซ่บนัวบ่ใส่กินรสหลายบ่พ่อ
ฮะตัวโลบ่ ประมาณว่าสองสามลังละมื้อหนึง
นี่ก็พอ wanchalong เด้อมื้อนี้พาพอมาเล่น แล้วก็สิไปสะพานเทพสุดาน้อย
โอ้ยสัญญาณบ่ค่อยมีเนาะอัน
ครับ แล้วก็เพิ่นขายบ่แพงแหมกิโลละบ่แพงไหมครับอันนี้กิโลเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวเด้อจ้ะ ดีแท็คือบ่มีสัญญาณ
เก้าสิบเก้าจ้ะ
90กว่าบาท ฝากกันด้วยครับเด้อแฟนคลับ wanchalong เด้อครับเด้อในตำบลหนองบัวครับ นี่แหละลงควายมานะครับ
เต็งเอาเครื่องใหญ่มาสแกนดีกว่าวะของเขามันไม่มีเน็ตอะ
ลงควายมาแล้วก็มาอุดหนุนกันได้เด้อครับเด้อฝากกันเด้อครับเด้อครับ หลังจากที่อยู่กับ wanchalong นะครับ มาที่นี่ครับ ผมมันพาพอมาเล่นนี่ครับ ผมกับพาคุณครูมาเล่นเขื่อนลำปาวครับผมสะพานเทพสุดานี่แหละคือบ้านเกิดของ wanchalong ครับนี่แหละคือว่าคุณจุดครับผมเขื่อนลำปาวสะพานเทพสุดาครับไอ้ครับได้บ่น้อครับ
ถึง
พอได้ปิ้งอยู่บ่ครับอันอันอันเปิดเบิ่งเห็นบ่ครับไอ้นี่คุณครูมาเลย
เงี้ยครับ
โอ้อันนี้เฮีย
มันป่าอยู่คนครับ
โอ้ไอ้ผมขอเบิ่งให้นะครับเด้อ
ยกขึ้นยกขึ้น
อ่าคุณครูเบิ่งนะครับอู้นี่ครับ
ได้วะ
พ่อได้ก้อยเลยครับ นี่ครับอู้นี่สุดยอดครับบ่ได้เลี้ยงเลยครับนี่อุ้ยนี่ครับริมเกินริมมันสะพานเนี่ยไอ้ครับ
ว่าได้ปิ้งอยู่
อันบ่ได้ว่านแหนบ่ไอ้อืม
ครับประเสริฐลาภเนาะครับเนาะ
คนแก่มีเบ็ดจังซี่ล่ะไอ้ครับเคยได้ตรงนี้จริงๆจักโลครับเคยได้แหอยู่บ่บ่ได้ว่า
กับปลาสวาย
ปลาสวายมาครับจักโลครับไอ้
เป็นโง่นี่แหละครับ
หกเจ็ดโลเคยได้ปลาสวาย
พักเมียมันแล้วพอสิได้เด้อพอสิ
พักเนียงบ่ครับ
มาได้
อัน อันตรงอยู่นี่บ่ครับไอ้
นี่แหละครับต้องถึงตรงนี้
ครับจะได้ขอบคุณนายด้วยครับเด้อผมมันจะรอเด้อเด้อแล้วก็เลยครับตายสองยูทูบครับ นี่อันอายละวาเนี่ยครับ ผมมันอายละวานผู้นี้ได้หลายได้ครับสวัสดีครับผมครับได้หลายพ่อครับผม
ได้อยู่ครับ
โอ
ปลาซอยป้ลาขาวเกีย
เอาเสียงโทษได้ขอมึงกันนะครับ
ครับ อันในผ่าเขียวเนี่ยของเข้าเจ้ายกสะดุ้งก็มีปลานิ่นปลาหยังนะ
โอ้ป๊อดโอ้ตัวเองยาวว่าเบิ่งนี้เด้อโอ้ดูไหมคือว่าลาบยอดเลย
อันนี้ปลานิ่น
ลาบปลาใส่
มันปลาสะดุ้งมัน้
โอ อันนี้ยกป่ะครับ
จ้ะ
แกง
อู้ปลาสะดุ้ง
ได้ป่าป่ะครับ
นี่หมุนเดียวเลยมี
สวัสดีครับ กินแล้วครับ ผมมันหมูจุ่มแบบอีสานบ้านเฮาครับ
โอ้ยแต่ก่อนไปซื้อมาของน้องแล้ว
อยู่กับพี่กับน้อง
เดี๋ยว
อยู่กับ
ค่อยเอาขึ้นกัน
อยู่กับอ่าวครับ ผม อันนี้คืออ่าวแขกครับอ่าวแขกผู้หาหอยอยู่เขื่อนลำปาวครับ อันนี้คืออ่าวคือว่า วันพิฆาตเจนอนสิงห์หรือว่าน้องพ่อผมครับนี่อ่าวนี่อันนี้ก็แง่แจ้งครับ
ทางกรม
ผมหนาคือกันครับหน้าเหลี่ยมเหมือนกันเลย <laughs> เออจะ
แต่ไม่มีเหลี่ยมครับ
เออ
รับประกันครับไม่มี
นี่ครับแล้ว
ที่ไปใส่
เหลี่ยม
ก็อ้ายไส้ครับผมพี่ไก่ครับ
ผมนี่
นั่งกินนั่งกันแบบพี่พี่น้องกับคุณครู่กับแม่น้อยแล้วก็
ให้มันสุกจังนั้น
ต้นน้ำนี่ต้มใกล้บ้านนี่นี่
นี่ครับ
ไอ้เนี่ยพอประมาณ
อยู่บ้าน
สูงใช่ละ
เดียว
เอาใส่เอาอะไรใส่
อยู่บ้านวันฉลองครับ
เอาเพื่อน
เอาผักใส่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฝากกดติดตามช่อง
ก่อน
YouTube วันฉลองให้เด้อครับ
อืม
ผมผมนะครับมีไก่บ้านมีหยังความ
ย่าไอ้ไก่กินแต่นั่นจวกจวกย่าบ่กับเขาบ่
กินนั่งกินโคกบ่เดี๋ยวก็รอแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
รอแป๊บนึง
ใส่น้ำส้มไม่ใส่ล่ะ
สุกอีกข้างในสุกเดี๋ยวแป๊บนึง
เป็น
ฮะ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงครับ
พูดไปเอามาน้ำส้มไปเอาไว้เห็น
เลย
จะได้กาขอบคุณคำว่า
หยังเอามากินนี่ตัว
ครับว่าแฟนครับ
แฟนคลับแล้วก็ฮักวันฉลองแต่คนนี้
ครับผมแซ่บ แซ่บเวอร์คือเก่าเด้อ
เป็นน้องพ่อผมนะครับ
อืมบ่เป็นนาบ่เสื่อมไปใส่ดอก
คนที่ คนคนรองสุดท้ายแต่คือว่านักแขก
ใส่ใส่ที่เก่า
แต่ไม่ใช่แขกนะครับ
นี
คนไทย่
นะ
กินหมูได้อยู่
นักแขกครับ
นี่แม่เท้า
อายุเท่าไหรครับปีนี้เอา
เออเอามาเอารถไหมยังปานนั่นน่ะ
บ่แม่นขนมอันนี้บ่แม่น
นี่แม่เท้าน้ำอยู่นี่แม่
สี่สิบเก้า
ฮะว่าไปไร
น้ำส้มล่ะ
ห่วย
นี่ละน้ำสวนมาออก
ก็
เอา
มา
น้องก็น้องพ่อมึง
พ่อ
จ๋าจ๋า
มา
เป็นน้องพ่อมึงเอาไปแจ้ง
ว่าสิหยิบใส่หยิบใส่ฮะ
ไปไปแขกซีเก้าหรอบ่
โอ้ยก็ปานนั้นเลยตัว
จ้าไอ้ไก่ยังสี่สิบเอ็ดแล้วเด้สี่สิบสองปีใหม่เต็มเปียเด้ไอ้ไก่
โอ้ บ่
ใกล้
ไอ้ไก่น่ะสี่สิบสองแล้วเด้
ครับนั่งกินกับพี่กับน้องกันเอ้าพ่อ
อีกบ่โดนโตโตมาปั๊บไปกับมาสองสามเที่ยนี่สิได้รับเงินเดือนหมดอยู่นี่
โอ้
พญประยุทธ์
ไอ้ไก่นั่น
เออแตว่าหากันแพงกันเด้อเป็นใดก็ได้ผมคำว่าส่อง
พญยุทธ พญยุทธก็สิได้ประยุทธ์เด้อ
YouTube วันฉลองนี่ผม
ไอ้ไอ้ไก่นี่
ฝากคำว่าติดตาม
บ้านเมือง
ถ้า
ว่าสิเป็นพ่อผม
บ้านเมืองพ่อประมาณเดียวครับ
เขาลองใน ในสามสิบในสามสิบ
นี่
อืม
สี่สามสิบห้า
สิไปหาหอยร้าน
อันนี้เลยสี่สิบสองแล้วนี่
หาให้ร้านสะใภ้บ่ได้ก่อย49แม่
พวกเขานี่
แม่นอีหลี
อัน
คักว่า
พ่อใหญ่อายุเท่าใดก็พ่อใหญ่
อันสี่สิบเก้าครับ
49 โอ้ยยังแอกหล่อเนาะ
เขาข่มขืนลูกเมียของข่อยพ่อประมาณครับว่าถ่ายรูปออกเบิ่งให้ดีว่า
จักบอกจักบ่คุณควร
โอ้จังสันละจะไปทาเราเราบอกเรากันแล
อย่าไปซ่ากัน้
บ่
ว
ยังว่า
แม่นเราบ่ยังทันได้รู้เรื่องหยังนำเราอยู่เดี๋ยวนี้
เออกันนั่นละเราบอกจังสันละผู้ใดบ่เข้าใจเออ
ตั้งที่นั่งข่อยแตละนิ้วเนาะ
อืม
อ่ายก
อะไร
แก
ก่อน
เจ้าของมาลูก
บอกเอาอากาศออกไปแม่ออกไป
ยกก่อน ไป
อยู่พุ่นก็ลูกอยู่พุ่นก็ลูกละ
ออกไปตั้งไว้นี่เอาลูกเอาตั้งน้ำมาตั้งน้ำไปตั้งไว้นั่นเลย
มาแล้วให้เอา แม่ครับ
น้ำเขาเบิดเลยได้ละสั่น
ตักให้เอา บ่เอาใส่เร็วใส่ให้เอา
ที่นั่งข่อยเลยสิบ่ได้
บ่น้ำเขาปรุงไม่ก็ได้
บ่เอาใส่ให้เอา
เขาก็ใส่รสดี
อัน
เออปุ๊บ
ใส่ผงชูรสนี่มันบ่
พ่อเป็นเป็นเรื่องหยังก็พ่อ
แม่มาปรุง
ฮะ
ผู้ใดนี่หมายความว่าหยังน้องพ่อ
เองสูตรแม่ก็ได้แม่ก็เคยขายอยู่กรุงโคราชนะคะเคยขายเนี่ยย่าง
เออ หมายความว่าทำงานเงินตัดอ้อยบ่ได้หลายเขาบ่มา
เอาเงินตัดอ้อยได้เยอะ
คัน อืมคันได้เงินเยอะๆเขามา มาแล้วก็แวบไปแวบมาเออ
สิปัดสิปัดลูกคุณหนูอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ย เฮ
มัน้มันอยากลองดีนำเออ
ย อันบ่น่าเชื่อว่าสิ60ปีแล้วแหมอันคือน้องพ่อผมเดะเนี่ย ครับ แต่ว่าก็ฮักคักว่าแต่ว่าเพิ่น
เราบ่ทันได้หกสิบ
เออ
เลยถึง
โอ้ยตัวเองทำไมไอ้เกียรติพวก
เว้าบาปเล่า
เบาบาปแล้วได้พวกเนี่ยนี่มันก็พูดกันเลย
บ่กันเว้าจั่งซี้มันเป็นแต่เฮ็ดประกันไว้ให้ลาวอยู่เด่น
มันอยากลองอยู่
เอาไปว่างไว้แล้ว
ได้หลายแล้วได้หลายแล้ว
เท่เท่เท่แม่น้อยเท่เลย
อยู่หั่นล่ะเอากินนำกัน
เอาตั้งไว้นี่เอาที่นี่สิเอาน้ำใส่
เท่พอเท่เลย
เอามาฉลองกินน้ำพ่อนี่
เอาพอกินรถ
คันลูกบ่กินพ่อก็บ่กินครับ แต่ว่านี่จ้อยไหม
โอ้เปิดเพลงกันเต้นครับ
เปิดคอนเสิร์ตเนี่ย
เอาพ่อความมีน้องแต่คนครับเงี้ยแก่ง
ฮะ
เงี้ยแก่งคำว่าพอวันฉลองมีน้องแต่คน
หาน้องก็มีอยู่สี่คน
เอาพ่อพูดแรกบ่ครับ
เป็นผู้ใหญ่เลย
อ๋อ
อืมแต่บ่เลยปานนั้นหรอกว่ามาอยู่รอ
เอา
พอถ่ายนะ
สินเจียนนี่ล่ะกาฬสินธุ์นี่ล่ะพ่อนี่ก็เคยพามาตั้งแต่อยู่เคียนลำปาวเพิ่นหากินรอเคียนพ่อนี่
เอา อ๋อ
ขอโทษด้วยลูกหลาน
เพิ่นมักหาปลาขายบ่
เอาพ่อ
บ่อยากลูกเต้าอึดอยากกินปูกินปลา
อื
อืม
ม เอาพ่อผมอยากถามพ่อนะพ่อพูดแรกปุ๊บแล้วพูดที่สองพูดได้พ่อ
ของแท้
อันอึ่งอึ่งแดง
อึง อึงเนี่ย
แม่น
เออ
อึ่งแดงอึ่งยางอยู่
เอาอึงนี่คือว่าผู้ชายมาพ่อ
ครับ
อันนี้คือว่าพ่อผมเด้อ
เพิ่นว่าชื่อว่าหนูแพงชื่อชื่ออยู่เพิ่นเพิ่น
อ๋ออึงเอาอึง
เออ อยู่ชุมแพชุมแพคันคันเบิ่งหยังเราก็อย่าเบิ่งซื่อๆเด้อ
อยู่ชุมแพ อะ อะอะไรอีกผู้หนึ่งนะพ่ออะ
ลงมาก็ชื่อว่าผู้เขียน
บัวเคียน
เออ เป็นผู้น้องเนี่ยมีมีผู้หญิงผู้เดียวแม่น
แม่วันเฉลิม อ๋อ คือว่าแม่วันเฉลิมอาเคียน และอีกผู้หนึ่งล่ะพ่อ
แม่น แล้วก็มาอันไก่ทินนี่ล่ะไก่บ้านผมไก่ไก่เด็กบ่รู้มันสิไก่ไก่ที่แมวอยู่ล่ะ ไก่ทินสุจันห้ามนี่ล่ะไอ้ว่าสุจันห้ามก็บ่มี
เออ ผู้ใดพ่อไก่ที่จะมาม
เออกันว่าก็บ่บ่สุ
เสียสินบ่พ่อ
สุจันห้ามก็บ่บ้าเหมือดดอกหึ
โดนโดนพ่อบ่ โดนโดนพ่อที่หนึ่งบ่
แม่น
เอาขันบ่ว่าลูกหลานบ่มาบ่เห็นหน้าเลยบ่
บ่เห็นเลย เห็นแต่ผ่านกันแวบแวบ
เออ
อืมเพิ่นสิมักไปรับจ้างหาให้ลูกให้เมียเพิ่นกิน
ไปรับจ้างไปใส่พ่อ เมียทางไหนพ่อ
เมียเพิ่นก็หยุดพุ่นแล้ว
แต่ตระกูลนี้มีฮอดเหล็กไหล
เออ
พูน
เลยนี่
เออ แล้วเมียเขาฮักเขาบ่
ทาง
ที่ที่
บ่หักดอกเพิ่นนั่นเพิ่นอ
บ่ฮักบ่
เสียภูเขานะ
ยากได้แต่เงิน
อยากได้แต่เงิน
แม่น
อื
จะมาไล่ประวัติได้ไหม
ม อันยายแจ้งครับ อัน
สิงาน
พ่อตะว่าผู้นี้เป็นคนชื่อว่าไก่ทินนะผู้ใดอีกผู้หนึ่งครับ
แล้วก็มาอั่นละพิน
ละปิ้นผู้ใดครับ
ละพินชุดจันห้ามคือนากล้วย
นักกล้วย
อืม
โอ้ผู้บอยู่น้ำเฮา
นากล้วยเพิ่นก็เคยไปจับเป้าอยู่ซ้อน้องแม่น
จับเป่าวันฉลอง สอนมวยวันฉลองแต่หน่อยพาวันฉลองไปส่งมวยตอนหน่อย
อืมแล้วในเพิ่นเสียไปแล้วครับผม
ครับอ๋อต่อพอแจ้งนี่ผู้แรกเนาะ
อืม
พูดที่จาดีๆแม่
เอาก็นี่กับผู้นี่เพิ่นเพิ่นบ่เสียง่ายดอกนี่
อ๋อ อัน ผู้ดีบ่เสียง่ายเออ
อืม แต่ว่าสิเฮ็ดประกันก็บ่กล้าเฮ็ดดอกนี่เพราะว่าทานมันทุกข์ตาย
เออเออ
เพิ่นยืนนั่นล่ะบ่แม่นสิบ่เฮ็ดจักคนดอกเจ้าว่า
โอ
เสือภูเขาอะ
ขอบคุณ สำหรับนามสกุลสุดจันห้ามของผมวันฉลอง
แม่นบ่บ้าหมดดอกครับ แต่ว่าดีๆก็มีอยู่สุจันห้ามแต่ว่าก็บ้าก็มีนี่ล่ะไก่ทินนี่ล่ะ
ครับแล้วก็
คือชื่อนั่นล่ะ
อืมคำว่าไก่ทินคำว่าอ่าวเนาะแต่ว่าสุดยอดเพื่อนนะ
ครับ
แต่ว่าเป็นนักมวยอ่าวเคยตีมวยมากทีเหรอครับ
อุ้ยร้อยกิโลนี่
นับบ่ถ้วน
กินแล้วดีแล้วมันบ่ตายอะ
ดมใส่เกือบคือแต่ไปดม
อะไรวะ โอ้ยบอกบ่รู้เรื่องแล้วครับว่าส่งมวยเอากินข้าวควัน
เนาะ